สวัสดีครับคุณผู้ชมก็มาพบกับพอดแคสต์ของหมอป้องนะครับ ในรายการพอดแคสต์คุยแบบหมอหมอนะครับ รายการที่ทำให้คุณตื่นเช้าอย่างมีความหมายนะครับ ก็เป็นการจัดพอดแคสต์ อันใหม่นะครับ ที่ป้องก็อยากจะลองทำดูนะครับ ในช่วงที่ ทุกคนเนี่ยก็แบบว่าอยากจะที่จะฟังมากกว่าที่จะดูนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำอะไรต่างๆไปได้ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะลองมาพูดถึง เมื่อวิชาชีพนะครับ ทางด้านสุขภาพเนี่ยเป็นใหญ่ในอนาคต ก็อาจจะเป็นด้วยวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ที่ทำให้เกิด สถานการณ์แบบนี้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยก็เคยใช้ชีวิตกันอย่างแบบเป็นปกติก็คือออกไปทำนู่นทำนี่ได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเราก็ต้องแบบเอออยู่บ้านเป็นหลักนะครับ แล้วก็ คนก็ อาอาจจะนึกถึงเรื่องสุขภาพเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ ประกอบด้วยกับสังคมเนี่ยเป็นสังคมผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นอ่า relative หรือว่า absolute ผู้สูงอายุนะครับ คืออ่าป้องก็สังเกตว่า หนึ่งคือคนไทยเนี่ยค่อนข้างจะมีลูกน้อยนะครับ ก็คือประมาณ หนึ่งถึงสอง คน ก็เลยทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีมากขึ้น แล้วก็ประชากรในวัยเด็กหรือว่าวัยทำงานเนี่ยลดลงนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจในเรื่องของ อ่า แรงงานต่างด้าว แรงงานพม่า ลาว กัมพูชานะครับ ที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยจะมี ลูกมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ซึ่งประชากรแฝงที่เข้ามาเป็นแรงงานเนี่ยก็อาจจะมาเพิ่มฐานของ อ่า ประชากรกลุ่มนี้นะครับ ก็เลย ผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะมีไม่ได้มากเท่าที่ควร แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราก็จะมีผู้สูงอายุที่จะต้องดูแลอยู่นะครับ ซึ่ง หนึ่งในนั้นเนี่ยข้อหนึ่งเนี่ยป้องก็คิดว่าการดูแลผู้สูงอายุหรือว่า caregiver เนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง อาอาชีพที่ต้องการสูงมากในอนาคตนะครับ เพราะมันก็ใช้ skill ที่ ยากนะครับในการดูแลเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง การพลิกตะแคงตัว การป้อนอาหารนะครับ การ อ่า ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแพมเพิร์สนะครับ การ อ่า ดูแลเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถ้า ถ้ายังไม่ได้นอนติดเตียงก็อาจจะต้องดูแลเรื่องสุขลักษณะ ต่างๆนะครับ หรือว่า พาไป อ่า ช้อปปิ้งนะครับ อ่านหนังสือให้ฟังนะครับ คอยอยู่เป็นเพื่อน ดูแลประคองเรื่องการพลัดตกหกล้ม แทบจะต้องทำเหมือนกับ ญาติผู้ใหญ่ คนหนึ่งเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่จะมาทำตรงนี้ได้เนี่ยนอกจากจะต้องมี skill แล้วยังต้องมี ใจรักด้วยนะครับ อ่า ก็คิดว่าถ้าเกิดตลาดแรงงานเนี่ยเปิดมากขึ้นนะครับ อาจต้องเปิด training นะครับ ในกลุ่มของพวก caregiver พวกนี้แล้วก็ อ่า ก็น่าจะต้องเป็นกลุ่มประชากร อ่า แรงงานนะครับ เหมือนในต่างประเทศนะครับ ที่บางทีเขาก็ต้องการแรงงาน ไทยนะครับ ที่ไปดูแลเขาก็ อายุประมาณสัก ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ก็ไม่ใช่แก่ดูแก่นะครับ คืออาจจะต้องเป็นแบบวัยหนุ่มสาวที่ใจเย็นหน่อยนะครับ วัยกลางคนก็ได้ แล้วก็วัยดูวัยผู้สูงอายุ วัยกลางคนก็คือ สี่สิบ ปี ผู้สูงอายุก็คือมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ มันจะได้มีแบบอ่า คนที่คอยดูแลจะได้มีแรงในการช่วยเหลือนะครับ ในการพยุงนะครับ แต่ก็เป็นอาชีพที่อดทน เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่อง caregiver burden นะครับ หรือว่าความแบบเหนื่อยล้าที่จะต้องดูแลคนใดคนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีความคาดหวังที่สูงด้วยนะครับ จากครอบครัว ของผู้ว่าจ้างนะครับ ดังนั้น เป็นอาชีพที่ยากนะครับ แล้วก็ income ก็ดีนะครับ ก็บางบ้านก็จ้างประมาณสัก หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเป็น พาร์ทไทม์ หรือว่า full time นะครับ แต่ว่าก็จะไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัว ดังนั้นเนี่ย อา อาจจะต้องมีพวกกฎหมายแรงงาน หรือว่ามีการประเมินตนเองนะครับ ว่าเออเกิดเป็น caregiver burden state หรือยังนะครับ ข้อสอง ข้อต่อไปก็คือเป็น พวก care manager ต่างๆ เป็น health manager หรือว่าเป็นผู้จัดการนี่แหละครับ ก็ตั้งแต่สถานการณ์โควิดนะครับ เรามีโรงพยาบาลสนามนะครับ เรามีโควอร์ดนะครับ ซึ่งบางทีมันต้องจัดการเรื่องเตียง การบริหารจัดการเตียง ทรัพยากรนะครับ แล้วก็พวก clinical นะครับ หรือว่าอาการของคนไข้เนาะ ต่างๆเนี่ย ก็บางทีใช้หมอหรือพยาบาลก็ไม่ได้นะครับ อาจจะต้องใช้พวก นักวิชาการสาธารณสุข หรือว่าใครที่ว่าเรียนเรื่องการบริหารแล้วก็มี skill ในการบริหารที่รวดเร็วฉับไวนะครับ ไหนจะของบริจาคอีกนะครับ แล้วก็การดูแลเรื่องสารทุกข์สุขดิบของคนที่มากักตัว isolation นะครับ ว่าจะต้องการแบบของใช้อะไรบ้าง เช่นของใช้ส่วนตัว หรือว่ามีการสั่ง delivery หรือว่ามีการญาติเอาของมาให้ วันรับเคส วันกลับบ้าน การประสานงานจาก ที่ต่างๆนะครับ ที่จะ ส่งคนไข้มาบ้าง ส่งคนไข้กลับบ้างนะครับ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ยุ่งยาก แล้วก็คิดว่าน่าจะต้องมีเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไปถ้าเราจะเปิดโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นหรือ Hospice เพิ่มขึ้น Hospice นี่ก็คือเหมือนกับเป็นบ้านพักคนชราที่เหนือกว่า แล้วก็สามารถจะดูแลสุขภาพของ คนเหล่านั้นได้นะครับ ก็ อาจจะต้องมีนี่แหละครับ Care Manager นี่แหละ บางในโรงพยาบาลบางที่เขาก็เรียกว่า Supervisor นะครับ เป็น หรือว่าเป็นผู้ตรวจการนะครับ ก็คิดว่า skill ตรงนี้ก็น่าจะต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ มากหน่อยนะครับ แล้วก็ ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ ค่อนข้างดีแล้วก็ฉับไวนะครับ ต่อไปนะครับ อันดับที่สามที่ป้องจัดอันดับมาก็เป็นพยาบาลเวชปฏิบัตินะครับ ก็เนื่องด้วยในพื้นที่ที่ห่างไกลนะครับ หรือว่าใน ในจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ การเข้าถึงบริการทางการแพทย์เนี่ย บางทีก็เข้าไม่ค่อยถึงนะครับ แล้วก็คนส่วนมากก็จะเป็น common disease ต่างๆนะครับ เช่นแบบ พวกไข้หวัดเอย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ท้องเสียอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็พยาบาลที่จะมาช่วยตรวจรักษาแพทย์แล้วก็สั่งยาได้นะครับ ก็คิดว่าจะต้องเป็นพยาบาลเวชปฏิบัตินะครับ เพราะว่าเขา น่าจะเข้าใจ คนไข้ น่าจะแบบเหมือนกับซักประวัติตรวจร่างกาย วินิจฉัยสั่งยา รวมถึงติดตามอาการได้ ได้ดีกว่าพยาบาลที่ ไม่ได้จบเวชปฏิบัติ แล้วก็บางทีต้องรับออเดอร์ของคุณหมอนะครับ ก็ คิดว่าถ้าเกิดยิ่งมี skill ในการรับฟังคนไข้นะครับ แล้วก็สามารถวินิจฉัยได้อย่างแม่นยำ มีการรักษาได้อย่างถูกต้องเนี่ย ยิ่งเป็นที่ต้องการเลยนะครับ ไม่ว่าจะไป field ด้าน เป็นโรงพยาบาล หรือว่าเป็น hospice ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น คลินิกส่วนตัวก็ยังได้เลยนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็น ข้อดีของการ เป็นพยาบาลเวชปฏิบัตินะครับ ซึ่งคิดว่า ตอนนี้เนี่ยก็มีพอประมาณนะครับ แต่ว่าใน ใน primary care unit ของทุกแห่งเนี่ย ยังไม่มีนะครับ ยังไม่ยังมีไม่ครบนะครับ ถ้าเกิดว่ามีจนครบเนี่ยคิดว่าน่าจะช่วยคุณหมอแล้วก็ช่วยพัฒนา primary care ได้เป็นอย่างดีนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่ก็คิดว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เกี่ยวกับ Health Technology ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก telemedicine นะครับ หรือว่าพวก เอ ไอ นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราใช้ คอมพิวเตอร์นะครับในการสั่งยา แล้วก็พิมพ์ประวัตินะครับ แล้วก็ดูผลแลบต่างๆนะครับ เคยได้ยินมาว่า เอ ไอ เนี่ยตอนนี้จะช่วยอ่านฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับ เป็นเอ็กซเรย์ปอด นะครับ แล้วก็ มันจะอ่านที่มีฝ้าขาวที่ผิดปกติ ถ้าเกิดว่าคุณหมอเอ็กซเรย์เนี่ยได้มีการวินิจฉัยตรงกัน มันก็จะจำภาพตรงนั้นแหละนะครับ ไปเพื่อในการ วิในการเรียนรู้แล้วก็วินิจฉัยให้ได้ถูกต้องแม่นยำต่อไปนะครับ ก็ คิดว่าอันนี้แหละน่าจะเป็น ซอฟต์แวร์นะครับ ที่ จะมีบทบาทได้ในอนาคต แล้วก็ อาจจะเป็น อันนี้คิดเล่นๆนะครับว่า ถ้าเกิดว่ามีการเจาะเลือดปลายนิ้ว แล้วก็สามารถที่จะ วินิจฉัยโรคต่างๆได้นะครับ เช่นตอนนี้เราก็มีการเจาะน้ำตาลปลายนิ้ว เจาะแลคเตตอะไรแบบนี้นะครับ ก็ น่าจะดีนะครับ แล้วก็วิเคราะห์สารในเลือด แล้วก็ให้ เอ ไอ นี่แหละครับเป็นตัวจับเนาะ หรือว่าจะเป็น เอ ไอ ในการกด ประวัติเข้าไปก็ได้ครับ ในการซักประวัติของคุณหมอก็จะมีแพทเทิร์นของเขาอะนะครับ ถ้า เอ ไอ จะสามารถพูดคุย โต้ตอบแล้วก็ซักถามอาการได้ เพราะว่าบางโรคก็ มีการซักประวัตินะครับ แต่ว่าดูจากประวัติอย่างเดียวก็พอจะวินิจฉัยได้นะครับ หรือว่าดูผื่นจาก skin นะครับ อ่าก็จะเป็นตัวช่วยได้เยอะเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นพวก Big Data นะครับ ก็คือระบบข้อมูลทางสุขภาพทั้งประเทศหรือว่า ทั้งในในส่วนภูมิภาคนะครับ ก็คิดว่าน่าจะต้องใช้ พวกนักพัฒนาซอฟต์แวร์ พวกโปรแกรมเมอร์นะครับ เพราะว่าระบบคลาวด์ของสุขภาพเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีนะครับ เวลาประชาชนเดินทางไปที่ไหนก็ต้องหอบหิ้วเอกสารเป็นปึ้งนะครับ แล้วก็มีความยากในการขอจากโรงพยาบาลต้นสังกัดด้วยนะครับ ที่เคยรักษาอยู่ก่อน ก็มีปัญหาประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ ว่าข้อมูลเนี่ยมาไม่ครบ ทำให้บางทีต้องมาเริ่มในการ รักษาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มเจาะเลือดตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดมีระบบคลาวด์นี้ดียังไง พวกผลแลบการตรวจร่างกายการซักประวัติอะไรต่างๆ หรือว่าโรคเนี่ย มันก็จะถูกอัปโหลดขึ้นไป แล้วก็จะวิเคราะห์ความเสี่ยงสุขภาพในอนาคตได้ แล้วก็ใครเป็นญาติใครก็สามารถที่จะวิเคราะห์ความเสี่ยง แล้วก็ให้มาหาได้นะครับ เช่นพวกมะเร็งลำไส้นะครับ หรือว่าโรคเบาหวานความดันต่างๆนะครับ โรคมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูกที่มันมีผลสามารถที่จะถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะครับ อันนี้แหละก็จะเป็นประโยชน์ของซอฟต์แวร์นะครับ ที่เราน่าจะได้ ใช้กันในอนาคตอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า แล้วก็เป็นอาชีพที่คิดว่า น่าจะเจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็หนีกันไม่พ้นนะครับ อันดับที่ห้านะครับ อันดับที่ห้าก็คือพวกนักพัฒนาฮาร์ดแวร์นะครับ ตอนนี้เนี่ยอย่างที่ได้ รู้หลักสูตรก็จะมีวิศวะชีวการแพทย์นะครับ หรือว่า ก็อาจจะต้องต้องพัฒนาพวก robot การผ่าตัดอุปกรณ์พวก วี อาร์ ต่างๆที่ใช้ในการเรียนรู้นะครับ ก็หรือว่าเป็นพวก เสื้อผ้าต่างๆที่ใช้ในการ ผ่าตัดนะครับ อุปกรณ์ ที่สามารถใช้ซอฟต์แวร์ telemed ได้นะครับ เช่นอาจจะมีจอหน้าจอแล้วก็มีที่ สอดแขนสำหรับวัดความดันวัด vital sign นะครับ มีที่ให้เจาะเลือดปลายนิ้วนะครับ ซึ่งแบบเจาะง่ายๆแล้วก็วินิจฉัยได้แล้วก็อ่านผลนะครับ เป็นแบบ คล้ายๆกับ ตู้ เอ ที เอ็ม อะไรแบบนี้นะครับ ที่เราสามารถที่จะไป สอดบัตรแล้วก็ เจาะเลือดรอผลตรวจเลือดได้เลยนะครับ แต่อันนี้ก็คิดว่าทำหน้าที่แทนคนได้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหาทางด้าน จิตใจที่จะต้องใช้คนในการปลอบประโลมนะครับ ก็คิดว่าพวก robot พวกนี้ยังทำหน้าที่แทนคนไม่ได้นะครับ คนเนี่ยก็มี hand skill ที่ดีกว่าเรื่องการผ่าตัดนะครับ ก็ ค่อนข้างเป็นเลิศกว่านะครับ แต่ในอนาคตไม่แน่นะครับ พวก fine motor ต่างๆนะครับ หรือว่าการขยับเพียงแค่เล็กๆน้อยๆแบบ ขนาดแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรเนี่ยอาจจะทำให้ ดีแล้วก็ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องหุ่นยนต์ต่างๆที่ออกแบบรูปลักษณ์หน้าตาให้มันเป็น user friendly นะครับ ให้มันดูแบบน่ากอดน่าสัมผัส ก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าช่วยปลอบประโลมได้แทนมนุษย์นะครับ แล้วก็อาจจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นอย่างมากเลยนะครับ ในอนาคตนะครับ ต่อไปนะครับ อันดับที่หกก็คือเป็นอุตสาหกรรมที่ผลิตสิ่งต่างๆที่คอย supply โรงพยาบาลนะครับ หรือว่า Hospice Hospital ต่างๆนะครับ เพราะว่าเรามีผู้ป่วยอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ที่อาจจะต้องแก่แล้วก็อาจจะต้องนอนติดเตียง หรือว่าใช้พวกอุปกรณ์ทางการแพทย์มากยิ่งขึ้นนะครับ เช่นสายอาหารหรือว่าพวกอาหารเสริมอาหารปั่นอาหารทางการแพทย์ต่างๆ พวกแพมเพิร์สนะครับ วัสดุปิดแผล อาจจะเป็นเตียงนอนที่ปรับระดับได้นะครับ พวกถาดอาหารนะครับ ก็อาจจะมีความต้องการ แล้วก็พวกอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มันเป็น traditional นะครับ ที่ที่ไม่ใช่อ่าเป็นแบบอ่าพวกอุปกรณ์ robot ผ่าตัดแบบที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ รวมไปถึงอุตสาหกรรมการออกแบบแล้วก็การสร้างบ้านหรือว่าสิ่งต่างๆ อาจจะเป็น hospital นะครับ ที่เอื้ออำนวยต่อผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการด้วยนะครับ อันเนี้ยก็คิดว่าถ้าอยู่ในเชนนี้นะครับ ก็น่าจะดีเนาะ รวมถึงอาหารเนี่ยช่วงนี้ก็จะมาเป็นแบบผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกหรือว่าวีแกนมากขึ้นนะครับ คิดว่าอุตสาหกรรมภาคการเกษตรเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ได้ไปในเทรนด์สุขภาพเนี่ย ก็คิดว่ามีประโยชน์มากยิ่งขึ้น ดังนั้นเนี่ยคนที่ทำการเกษตรก็อย่าลืมที่จะใส่ใจด้านสุขภาพของผู้บริโภคด้วยนะครับ แล้วก็การเกิดโรคอะไรต่างๆก็จะน้อยลงนะครับ ก็ต่อไปนะครับ อันดับที่เจ็ดนะครับ ก็หนีไม่พ้นกับแหล่งฝึกหรือว่าการผลิตบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนแพทย์ต่างๆนะครับ โรงเรียนพยาบาล หรือว่าเป็นโรงเรียนสอน caregiver นะครับ เป็นการอบรมอสมนะครับ แต่ว่าหลักใหญ่ใจความเนี่ยจะต้องมีหลักสูตรนะครับ แล้วก็แหล่งฝึกนะครับ ส่วนที่เรียนเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นออนไลน์ได้นะครับ อ่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยหลักการอาจจะต้องให้ประชาชนเนี่ย เพิ่ม health literacy หรือว่าความรู้พื้นฐาน ในการดูแลตนเองก่อน นะครับเขาถึงจะสามารถที่จะคุยกับพวกกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยได้ไปในแนวทางทิศทางเดียวกันนะครับหมายถึงว่าไม่ใช่จะต้องพึ่งแต่บุคลากรทางการแพทย์อย่างเดียวเนาะ ไม่นั้นผลิตให้เยอะเท่าไหร่ มันก็ไม่ได้เพียงพอต่อความต้องการนะครับ เราก็จะผลิตให้ ให้เพียงพอต่อความต้องการแล้วก็ บุคลากรเหล่านี้ก็จะทำหน้าที่ไปเพิ่ม health literacy ก็คือ แนะนำนะครับให้เกิดความรู้นะครับให้เกิดความตระหนักถึงเกี่ยวกับโรคแล้วก็ภัยสุขภาพต่างๆรวมถึงการดูแลสุขภาพตนเองได้นะครับแล้วก็ พวกนี้ก็จะเหมือนกับ ผลิตเพิ่มขึ้นเป็นเครือข่ายขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนปริมาณเพียงพอ นะครับก็ เป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทายนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นอยู่ใน medical education นะครับก็จะ ต้องมีสื่อการเรียนการสอนมีหลักสูตรที่ดีมีนักพัฒนาหลักสูตรนะครับ มี ผู้ที่สอนเนี่ยเข้าใจผู้เรียนแล้วก็เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต ตอนนี้ที่เราผลิตแพทย์เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเหมือนกันเนาะเพราะว่าแพทย์เนี่ยก็ถ้าเกิดเป็นแพทย์ทั่วไปก็เรียนหกปีนะครับแพทย์เฉพาะทางต่ออีกสามก็เป็นเก้านะครับแล้วก็จะมีสับบอร์ดหรือว่าเฉพาะเชี่ยวชาญแบบพิเศษอีกอีกประมาณอีกสองปีก็เป็นสิบเอ็ดปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีระยะเวลาที่มากแล้วก็การทำงานเนี่ยที่กดดันนะครับบางคนก็ลาออกไปทำอย่างอื่นก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะผลิตคนนะครับก็เลยเชื่อมโยงไปว่าทำไมถึงอาจจะต้องใช้พวก เอ ไอ นะครับมาทำงานแทน คนตรงนี้นะครับแล้วก็ จริงๆแล้วเทรนด์ของการเรียนแพทย์เนี่ย มันก็ค่อยๆลดลงนะครับแพทย์พยาบาลเนี่ยเพราะว่าการทำงานในโรงพยาบาลที่หนักขึ้น นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็คิดว่าน่าจะต้องมีแพทย์มาเพื่อ พัฒนาพวก เอ ไอ พวกนี้ นะครับก็ถ้าเกิดเราไม่อยากเหนื่อยมากนะครับคุณหมอทั้งหลายก็อาจจะต้องไปพัฒนา เอ ไอ ให้มันมาทำงานแทนเรานะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีที่ฉลาดนะครับ ก็ต่อไปนะครับเป็นข้อแปดนะครับ ข้อแปดเนี่ยก็ เนื่องด้วยกายกายของคนเราเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ อยู่ได้อย่างเดียวเนาะก็ต้องประกอบด้วยจิตใจด้วย แล้วก็สถานการณ์ที่เคร่งเครียดในตอนนี้นะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องมีพวก psychiatrist หรือว่านักจิตวิทยา หรือว่า healer หรือ therapist ต่างๆนะครับ ซึ่งช่วยเยียวยาจิตใจ อันนี้ อาจจะไม่ใช่แบบว่าเป็น จิตแพทย์ หรือว่าอาจจะต้องใช้ยาเพียงอย่างเดียวนะครับ เนี่ยจริงๆแล้วก็รวมไปถึง ผู้นำทางด้านจิตวิญญาณด้วย หรือว่า พศอะไรแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดพระสงฆ์ที่ ค่อนข้างที่จะแบบถูกอกถูกใจวัยรุ่นนะครับ หรือว่าเป็น อ่าแล้วแต่นะครับว่าดูอย่างพระในประเทศญี่ปุ่นที่สามารถจะ ค่อนข้างเป็นนิกายมหายานแล้วก็มีอิสระมากกว่า แล้วก็สามารถที่จะทำเพลงเป็นดีเจนะครับ แล้วก็ เป็นแบบ beatbox อะไรเงี้ยนะครับ ในการที่จะ นำบทสวดมนต์เนี่ยไปให้กับ ศาสนิกชนเขาได้แบบ ซึมซับแล้วก็นับถือเข้าไปนะครับ ก็โลกนี้เนี่ยค่อนข้างจะเครียดแล้วก็มีปัญหาด้วยทุกวันการงานก็กดดันนะครับ รวมถึงพวกโรคภัยไข้เจ็บเนาะดังนั้นเนี่ยบางทีคน มันหาทางออกไม่ได้ ก็ต้องพึ่งนักจิตวิทยานะครับ หรือว่าพวก healer ต่างๆนะครับ ก็ไม่น่าแปลกใจที่ทำไมถึงพวก พ่อมดหมอผี หรือว่าพวกร่างทรง หรือว่าพวกทำนายดวงอะไรพวกนี้ยังมีอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดอ่อนในจิตใจของมนุษย์มาตั้งแต่ช้านานแล้วนะครับ ก็จริงๆพวกกลุ่มคนเหล่านี้ก็ มีการ ผลิตตัวเอง <laughs> ผลิตตัวเองอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ ก็ ไม่ต้องห่วงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าแล้วแต่ว่าคนเราเนี่ยจะไปสรรหา พวก เข้าไปในการที่จะฮีลตัวเอง หรือว่าจะ รักษาจิตใจไปในทางที่ถูกต้องไหมนะครับ เป็นเป็นวิชาที่เป็นสัมมา วิชานะครับ หรือเปล่านะครับ ถ้าใช่ก็ดีนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะต้อง มีหลักสูตรเป็นหลักสูตรกลางที่เป็นแบบ เทอราปิสเบื้องต้นนะครับ ที่ สามารถ lead leader คนให้ไม่ไปผิดทางนะครับ เช่นอาจจะคัดกรองพวกภาวะที่เป็น ไซโคติกนะครับ จิตเภท หรือว่าภาวะซึมเศร้าอะไรที่เป็นอันตรายต่อชีวิตออกได้ แล้วก็รักษาด้วยยา แล้วก็ทำจิตบำบัด ทำกลุ่มบำบัดนะครับ ก็ จบนะครับสำหรับ แปด ข้อนะครับ ที่ คิดว่าเป็นการพัฒนาในอนาคตเมื่อระบบสุขภาพนะครับเป็นใหญ่นะครับ ก็เป็นทั้งอาชีพต่างๆแล้วก็แนวทางนะครับในการ ทำน่าจะได้พัฒนาทั้งด้านธุรกิจเศรษฐกิจสังคมนะครับวิชาการในอนาคตนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับฟังพอดแคสต์ อี พี แรกของป้องนะครับ คุยแบบหมอๆนะครับรายการที่ทำให้คุณตื่นเช้าอย่างมีความหมาย อี พี หนึ่ง นะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามนะครับช่องป้าหมอ Channel ได้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ใครอยากจะฟังคลิปอะไร ที่มีประโยชน์มีสาระหรือว่าเป็นคลิปฮาๆก็ได้นะครับก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ ที่ด้านล่างได้นะครับป้องก็จะพยายาม หามาพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับสามารถฟังได้ ระหว่างขับรถหรือทำอะไรก็ได้นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ